สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับช่องบ่าวคิงพาจ๊วดครับผม มื้อนี้สิพามายามด่างครับ ยามด่างน้ำท่วมนะครับ ยามด่างยามมองครับ น้ำท่วม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงเช้าครับผม ครับ ท่วมไปเบิดครับ ร้อยเอ็ดครับผม นี่กำลังได้ปลาครับ ปลาแม่ใหญ่ครับ ปลาแม่ ปลาตะเพียนนะครับ ใส่สวยๆ ครับผม เอาครับ น้ำท่วมก็บ่มีอิหยังจะ ข้าวจั่งใด๋ ข้าวก็บ่ได้กินอิหยังแล้วนะครับเนาะ ก็หาใส่ด่างใส่มองใส่เบ็ดครับผม พอได้อยู่ได้กินครับ ลางเทื่อได้หลายก็พอได้เฮ็ดปลาแดก ไปแลกข้าวผู้เพิ่นนาบ่ท่วมนะครับผม <laughs> เอาครับ เดี๋ยวสิเก็บปลาก่อนครับผม มันสิหลุดแล้ว นี่ครับ ปลาตะเพียนใหญ่ครับ ตัวส่ำฝ่ามือนะครับเนาะ ติด 10 เซนครับ ครับ สวยงามบ่ครับ ตอนนี้แซ่บบ่ ไปลุ้นหลังใหม่ครับ นี่ติดอีกตัวหนึ่งแล้วครับ บ่รู้ว่าปลาอีหยังครับ มันดึกๆๆๆ อยู่ครับนี่ เดี๋ยวเด้อ สิหลุดบ่ล่ะครับ คือดึงแฮงเลย นั่นครับ ด่างอยู่ไปอยู่นะ ใช่ละ เดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์ก่อนเด้อครับ เพราะมันน่าจะตัวใหญ่ครับผม <laughs> เป็นปลานิลพี่น้อง ปลานิลครับ <laughs> แม่บักใหญ่เลย เอา เดี๋ยวตักก่อนครับ เดี๋ยวจะหลุดก่อน <laughs> เรียบร้อยครับ ตักมาแล้วครับ เป็นปลานิลใหญ่ครับผม <laughs> เอา หมานแล้วครับพี่น้องเอ้ย บัดนี้ครับ หมานแล้ว หมานแล้วครับผม เดี๋ยวสิปลดปลาก่อนครับผม <laughs> ลุยกันต่อครับ เบ็ดเปียกครับผม ลุยกันต่อ หมานบ่หมานครับ ทิ้งเงี้ยขึ้นหลาย นะ เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวโอ้ปลากาใหญ่ครับ ปลากาใหญ่ ปลากาใหญ่โอ้ ยอดเลยครับ นี่ครับพี่น้องปลากาใหญ่ แม่บักใหญ่เลยครับ ปลากาปลากา ซ้ำฝ่ามือเลยครับตัวนี้ปลาใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้อง สุดยอดเลย ปลากาใหญ่ เอาเดี๋ยวปลดก่อนครับสิหลุด ลุยกันต่อครับลุยกันต่อเลย โอ้ปลาหยังครับเนี่ย ปลาคอ ปลาคอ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  ปลาคอพี่น้องปลาคอ ปลาคอปลาคอ ปลด ลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อเลย ลุ้นกันต่อครับ มื้อนี้สิหมานส่ำใดครับ เดี๋ยวมื้อแลงมาเสียบเหยื่อใหม่ นี่ยามไปก่อน โอ้ฝั่งนี้บ่ค่อยติดเนาะ ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง ใส่ละใส่ละ มุยไม้มุยไม้อยู่ ดึงดึกดึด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 นี่พี่น้องนี่พี่น้อง โอ้ ดุกใหญ่ ดุกใหญ่ ใส่ล่ะ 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 ขอตักก่อน ขอตักก่อน โอ้ย หลุดจ้อย ตาย ตาย แต่เสียดายแท้ หลุดจ้อยพี่น้อง เหลือแต่หมากเบ็ด โอ้ย บ่ได้ตักจ้อย ตาย ตาย มาแต่ปลาดุกน้อยนี่เบิ่งแหน่ <laughs> ปลาดุกใหญ่บัดหลุด เอ้ย เสียดายแท้ เอา ได้อีกโตหนึ่งเลยพี่น้อง ปลาดุกนี่สิหลุดอีกบ่ ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ สู่พี่สู่น้องเบิ่งกันนะ ใส่ล่ะ คือลงไปเลิกแท้ล่ะ บ่แม่นหลุดอีกแล้วบ่ นี่ครับ เอา สิตักแท้ล่ะครับบัดนี้ เดี๋ยวมันสิหลุดก่อนอีก เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ปลดเรียบร้อยแล้ว คลิปอาจสิบ่ต่อเนื่องจักหน่อยเด้อครับ ผมถ่ายอยู่ผู้เดียว เทิงย้านปลาหลุด ก็เลยได้ถ่ายตอนเฉพาะเห็นตอนได้ถืกปลาเนาะครับ ถ่ายอยู่ผู้เดียว นั่งอยู่กลางน้ำ ใส่โทรศัพท์ ย้านกล้องโทรศัพท์มันหลุดมือ เรือก็หมุนดงขวางดงขวางอยู่นี่แหละ ไปไสมาไส เอ๊ะ ฝั่งนี้บ่มีปลาบ่ คือบ่ติดปลาเนาะ ใส่ในโพดบ่ ปกติใส่ข้างถนนนี่ติดปลาดุกหลายครับ มื้อนี้ย้ายบ่อนออกมาทางพี้คือสิเงียบๆ โอ้ ไม่เวิร์กเลยฝั่งนี้ บ่คือ บ่คือ เอาครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้บ่าวคิงพาจ๊วดแหน่เด้อครับผม ปีนี้ก็น้ำท่วมแฮงร้อยเอ็ด ข้าวบ่ได้เกี่ยวครับ บ่ได้กินดอกข้าว เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาลงให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ บ่ว่าสิเป็นใส่เบ็ด ใส่ด่าง ใส่เบ็ดมอง ใส่เปียก สารพัดใส่ครับ เพราะว่าน้ำท่วม หากินได้อยู่อย่างเดียวคือหาปูหาปลากินเนาะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ